เมื่อวานนี้ค่ะมีรายงานว่าพบนักเรียนชายกระโดดลงมาจากตึกเรียนชั้น 4 นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ปรากฏว่าน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ล่าสุดผู้ปกครองนักเรียนคนดังกล่าวเนี่ยเรียกร้องให้ครูนั้นชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้น โดยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้มีบางอย่างที่มันผิดปกติที่โรงเรียนคาดการณ์ว่าลูกนั้นน่าจะถูกบูลลี่ค่ะ แม่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ มีการเฝ้าติดตามอาการบุตรชายที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ ลูกชายเนี่ยคุณแม่บอกว่าทราบภายหลังนะคะว่าลูกชายเนี่ยกระโดดจากอาคารเรียนชั้น 4 ได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะอยู่ที่โรงเรียน ขณะนี้แพทย์อยู่ระหว่างการประเมินอาการแล้วก็เตรียมที่จะผ่าตัดให้ เนื่องจากว่าซี่โครงนะคะของน้องเนี่ยหักปอดทะลุกรามหักแล้วก็ฟันหักตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัว แม่ของเด็กบอกว่าได้รับแจ้งจากทางโทรศัพท์จากครูที่โรงเรียน ว่าลูกชายนั้นพลัดตกจากอาคารเรียนให้รีบไปโรงพยาบาล เมื่อไปถึงค่ะพบว่าบุตรชายมีอาการสาหัสและไม่รู้สึกตัวแล้ว จึงพยายามสอบถามข้อเท็จจริงจากครูก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ส่วนตัวเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นที่โรงเรียน เพราะที่ผ่านมาลูกชายเคยบ่นให้ฟังว่าถูกเพื่อนนั้นบูลลี่และกลั่นแกล้ง ทั้งรุมทำร้ายร่างกาย เอาน้ำสาดและเตะตัดขา ที่ผ่านมาเคยแจ้งให้ครูนั้นรับรู้แล้ว และเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกชายตัดสินใจ กระโดดลงมาหรือพลัดตกจากอาคารเรียน อาจมีสิ่งที่ไม่ปกติเกิดขึ้นที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็อยากให้ครูนั้นชี้แจงข้อเท็จจริงด้วย
เมื่อวานครูที่โรงเรียนเขาก็มากันเยอะมากเลย แต่คือเขาไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยแม่บอกว่าคุณครูไปดูให้แม่หน่อยว่าก่อนที่น้องจะโดดลงไปเนี่ยก่อนหน้านั้น5 นาที10 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น1 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นคุณครูก็ได้แต่บอกว่าค่ะแล้วพอวันนี้ครูโทรมาครูบอกว่า ไม่มีอะไรนะคะแม่ก็สืบสาวกันหมดแล้วก็ไม่มีอะไรน้องตกลงไปมันเป็นไปไม่ได้เด็กมันต้องกลัวเจ็บอยู่ๆมันจะโดดลงไปได้ยังไงตั้งชั้นสี่
คุณพิเชษฐ์ชูดำท่านเป็นรองผู้อำนวยการระดับมัธยมพร้อมคณะครูมีการเดินทางมาติดตามอาการของนักเรียนด้วยให้ข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุได้มีการเรียกเพื่อนสนิทของนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ ทราบว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุนักเรียนคนดังกล่าวมีอาการซึมเศร้าก่อนแล้ว ต่อมาเมื่อวิชาเรียนคาบที่ 6 นักเรียนคนดังกล่าวได้นัดเพื่อนไปคุยในห้องน้ำแล้วก็เตรียมที่จะต่อยเพื่อนครูว่าแบบนั้นนะคะก็มีเพื่อนอีกคนนึงเข้าไปห้ามจากนั้นนักเรียนคนนี้ได้เดินขึ้นไปยังชั้น 4 และเหม่อลอยก่อนที่อาจจะกระโดดลงมาค่ะ ทั้งนี้หลังเกิดเหตุทางโรงเรียนก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยจะเชิญผู้ปกครองและก็ทีมสหวิชาชีพมาพูดคุยเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนมีการนัดสื่อมวลชนทำการแถลงข่าวพร้อมกับเปิดคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับผู้สื่อข่าวได้ดูในวันนี้ เวลาประมาณสัก 10 โมงค่ะ